สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับ ก็มีการเพิ่มโอกาสนะครับ ตัวของโคนี่ฮาโลวีนนะครับ แล้วก็แซลลี่หน้าไม้นะครับเพิ่งทำคลิปรีวิวไปนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ ว่ามันมีความน่าสนใจสักแค่ไหนนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เพิ่มโอกาสเป็นเกียร์เซตเรียวนาดนะ รอบปกติก็จะเอาเซตเรียวนาดเนี่ยมาเปิดขายกันนะครับ โอเค ขอลุ้นนะครับ ด้วยการเปิดกาชานะ เอานี้เดี๋ยวจะเปิดตั๋วกาชากันนะครับ อาจจะเปิดทุก ID หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ รูบี้นะครับ ID รองของผมเนี่ย2 3 4 5 6นะครับ จะไม่ใช้แล้วนะจะเอาตั๋วไปเปิดRanger นะครับ ตัวรูบี้นี่เก็บเลยนะครับ ลากยาวแล้วนะ เนื่องจากว่า ตัว Ranger เอาจริงๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับแซลลี่เนี่ยไปดูแล้วกันนะ คือมันก็มีจุดอ่อนอยู่บ้างนะครับ ถ้าจะใช้เป็นผู้นำเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดมากมายนะครับ แม้ว่า skill เนี่ยจะเป็น damage ทะลุอมตะทั้ง2 skill นะ แต่ถ้าเกิดมีเกียร์ดีนะครับ มีตัวรอบข้างดีอันนี้โอเคนะ ถือว่ามันก็ นำมาใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งใน ID หลักของผมเนี่ย ก็อยากจะลองนำมาใช้อยู่เหมือนกันนะอ่ะตัวกาชานะครับ เปิดได้2รอบ มาลุ้นกันครับ แล้วเดี๋ยวเปิดเกียร์กันสักรอบหนึ่งนะ ขอหย่อนเกียร์ลองสักนิดหนึ่งID หลักนี่แบบว่า ไม่รู้จะเติมทำไมนะเติมก็ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือน ID รองนะ ใช้ดวงดีกว่านะ แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่นะครับ ที่จะหา Ranger นะครับมารีวิวนะครับส่วนของการเปิดเกียร์ก็คือเปิดเพื่อแบบว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้แบบเสริมทีมให้มันแข็งแกร่งขึ้นสักนิดนึง โอ้โห เพิ่มโอกาสแล้วมาจริงๆนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ผมจะได้เอาใช้เป็นตัว buff คะแนนใน stage วิ่งนะ โอ้โห ID หลักนี่ ไม่ได้เลยนะครับ เพิ่มโอกาสของจริงเลยนะ โอ้โห ตัวแม่มดนะครับ มาเพียบเลยทีเดียว เดี๋ยวโมโหจับปั้น max ซะเลยนะ มา3ชุดแล้วนะครับฮึบ อ่ะให้มาก็โอเคนะ ถือว่ามาเป็นตัว buff คะแนนครับใน stage วิ่งนะ stage วิ่งก็ยังพอเหลือเวลาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดกาชาเกียร์ดูนะครับ สักหนึ่งรอบนะ และขอเก็บ ruby เอาไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า กลางเดือนนี้ผมยังไม่รู้นะครับ เอาจริงนะ คือยังไม่เห็นข้อมูลใด ๆ เลยนะครับ ว่าจะมีตัว ธาตุมืดนะครับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าแสงออกมาแล้ว1ตัว โดยปกติเนี่ยจะแบ่งครึ่งเดือนมาอีก1ตัวใช่ไหมแต่นี้คือไม่เห็นข้อมูลใด ๆ เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นร่วมกันนะ คือหลายคนอาจจะแบบเหมือนกักกักอยู่นะครับ ว่าเฮ้ยได้เจสสิก้ามาเนี่ยจะปั้นดีไหมบางคนอาจจะพอมีกบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวว่าเฮ้ยกลางเดือนจะมีตัวมาอีกหรือเปล่า มันจะเก่งกว่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยธาตุมืดเนี่ยมักจะมีตัวเก่งมากกว่าธาตุแสงนะ คือธาตุแสงก็มีตัวเก่งนะครับ แต่ว่าธาตุมืดเนี่ยมักจะมีตัวเก่งมากกว่านะครับและการเปิดเกียร์ของ ID หลักผมก็ ยังถือว่า เข้า step เดิมนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเยอะนะเพราะว่าเปิดไปก็นั่นนะละลายแม่น้ำไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันที่ ID ต่อไปกันครับ เปิดกันต่อที่ ID 2นะครับ ID นี้เนี่ยเดือนนี้ก็เงียบๆสักนิดนึงนะเนื่องจากว่าเดือนที่แล้วเนี่ยดวงดีไปแล้วนะครับได้ทั้งมิลิมนะครับแล้วก็ริมูรุนะครับในส่วนกล่องของขวัญนี่ก็เปิดไม่ทัน ID อื่นนะฉะนั้น ID นี้ ตั๋วกาชาอาจจะมีไม่ถึง10ใบมั้งอ่ะมีอยู่8ใบ โอเครอบเดียวก็เสียวได้นะครับสำหรับ ID 2ดูเหมือนว่าแบบเดือนนี้ดวงมันจะ เทไปอยู่ที่ ID 3หมดเลยนะ อ่ะมาดูกันครับว่ารอบเดียวจะเสียวได้ไหมนะครับ ตั๋ว5ใบถ้ามีดวงดีจริงๆนะเปิดในช่วงเวลาที่แบบว่าโชคดีอ่ะเหมาะสมด้วยนะเพิ่มโอกาสแบบนี้จัดมาฮึบ มาเปิดกันต่อที่ ID 3นะครับID นี้เนี่ยแม้ว่าจะได้เจสสิก้าแล้วนะครับแต่ว่าลุ้นนะเดี๋ยวเพื่อเจสสิก้าออกมาอีกสักหนึ่งตัวนะครับจะได้ทำเป็น Hyper Max เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กบม่วงมี18ตัวหอคอยอีก1เป็น19นะก็ขาดอีก1ชุดนะครับก็เลยมาลองเปิดดูนะครับคงจะเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะของ ID 3นะเพราะว่า ก็คงเก็บไปเดือนหน้าเลยนะครับรูบี้นี่เกลี้ยงเลยนะสู่รูบี้นะครับรูบี้เนี่ยมีซ่อนเอาไว้ในสมุดสะสม คือแบบว่าถ้าเอาออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เยอะนะครับพวกการถอดเกียร์ครับตอนนี้มีคนถามเยอะนะเรื่องของการถอดเกียร์นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่แบบมีมายาวนานว่าถ้าเกิดช่วงไหนเนี่ยโฆษณามันไม่ขึ้นเนี่ยก็จะไม่สามารถถอดเกียร์ได้เลยนะครับบางทีนี่อาจจะถอดไม่ได้กันทั้งวันเลยนะ อันนี้คือแบบว่ามีคนบ่นมาเยอะมากฉะนั้นช่วงนี้ก็ ยังไม่ต้องรีบถอดเกียร์กันก็ได้นะ ใช้เกียร์ ติดตัวเดิมกันไปก่อนครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ โหนี่แชมเปญก็ ID นี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เป็นตัวที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับแชมเปญเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย damage ธาตุน้ำก็ยิงใส่ธาตุไฟนะครับ damage ทะลุอมตะ999 จุดนะครับความแม่นยำก็มีลดลงบ้างแต่ว่าตัวมันเองก็ buff แม่นยำ skill ให้กับตัวเองนะครับได้สลีหมดแล้วโอ้โหดีใจละ ได้ปั้นผมจะปั้น max นะครับ คือ ID นี้เนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นเดือนของ ID 3เลยเขาว่าได้นะครับ ไปดูประวัตินะอยากให้ไปดูประวัติจริงๆนะครับ ID นี้นะครับผมไม่ได้เติมเลยนะไม่ได้เติมสักบาทหนึ่งนะครับแล้วก็อดทนเล่นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ปี9เดือนนะครับ ผ่านมา11 collabo นะครับแล้วก็เกลือถึง7 collabo นะครับเกลือนี่คือ0ตัวเลยนะทางที่เปิดนะครับผมเปิดทุกรอบเลยนะครับ โอเคเพราะว่ากบของ ID นี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่เกียร์ไม่ค่อยจะมีนะกบม่วงนี่บอกไปแล้วมี18ตัวนะครับแล้วเดี๋ยวหอคอยอีก1ตัวเป็น19นะครับส่วนกบดำนะครับ น่าจะมีราวๆสัก60ตัวได้มั้ง ประมาณนี้ โอเคก็ นำมาใช้งานได้นะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID4 นะครับโอ้โหตามที่ผมบอกเลยนะครับว่า ตั๋วกาชาเนี่ยที่ตัวเกมแจกมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเจ๋งๆได้อยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยก็อดทนครับอดทนเล่นกันไปเรื่อยๆนะตั๋วกาชาครับคือบางคนมีแค่5ใบเปิดได้เจสสิก้าอย่างนี้นะครับแล้วก็กบเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้เล่นนะที่เราจะเก็บนะครับฟรีนะครับมาเรื่อยๆนะพอได้ Ranger ปุ๊บนะครับก็จับตัวที่เราชอบนะครับหรือว่าตัวที่แบบมันเก่งจริงๆนะเปิดได้ปุ๊บก็ปั้น max ทันทีเลยนะครับฉะนั้นตามที่ผมบอกนะว่าเวลาเกลือเนี่ย อดทนครับเล่นกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะหากบนะครับหาวัตถุดิบต่างๆมาสำรองเอาไว้เดี๋ยววันหนึ่งเปิดได้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า ID ของเราเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะแต่ว่าช่วงที่อดทนมันก็ต้องอดทนจริงๆแต่อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยทีมเดิมมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอดทนเล่นเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบอยู่ในลีกเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายครับเดี๋ยววันหนึ่งเปิดได้ตัวเก่งมากๆเนี่ยลีกมันจะก้าวกระโดดไปแบบไกลกว่าเดิมแล้วเราจะเล่นเกมนี้แบบสนุกสนานมากขึ้นนะID นี้ก็เกลือนะครับเกลือก็ต้องอดทนกันต่อไปนะใครอยากจะดูประวัติ ID 3 ID 4นะเพิ่งทำไป2 ID นะเดี๋ยวอนาคตคงทำ ID อื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับเดือนนี้ก็เปิดได้แค่ตัวโคนี่แม่มดนะในตัวของแซลลี่นะครับกับเจสสิก้ายังเปิดไม่ได้ครับก็อยากได้แน่นอนนะแม้ว่าจะมี damage ไม้ยังไม่มีไทกะ ไทกะนี่ก็ยังไว้ใจได้เสมอนะครับ คือบทตัวโหดก็โหดเหลือเกินนะครับโอเคมาลุ้นกันครับ รูบี้นี่เก็บยาวแล้วนะ ยาวๆเลยดีกว่าครับ เดือนนี้นะครับตั๋วแจกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว อ่ะมาลุ้นกันครับ ขอ อยากได้เจสสิก้านะเอาจริง ID นี้ขอเป็นเจสสิก้าได้ไหม จัดเจสสิก้าให้หน่อยแม้ว่าจะไม่เพิ่มโอกาสโอ้โหแดเนียล มาจนเมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่นะมันแจ็คแดเนียลเดี๋ยวจะโดนนะไม่ดีนะ อีกหนึ่งตัว ขอเจสสิก้า อยากได้เจสสิก้าจัดมาให้หน่อยเธอนะ please โอ้โห อ่ะตัวนี้ก็ถือว่าได้มาก็อย่าเพิ่งย่อยทิ้งนะเอาไว้เล่นนะครับเป็นตัวทำ stun ของธาตุไม้เนี่ยอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ มาเปิดกันที่ ID 6 นะครับ ID สุดท้ายแล้ว น่าจะมีตั๋วเกิน10ใบนะครับตัวแม็ก3ตัวก็เล่นไปเรื่อยๆนะก็พอที่จะดันขึ้นเพชร1ได้นะครับคือเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ย ผู้เล่นนะครับมีค่อนข้างจะเยอะนะครับคนที่เก่งๆเขาก็ไปนู่นละต้นเพชร1ครับหรือไม่ก็ขึ้น Master 3 Master 2 Master 1นะครับส่วนผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยก็ต้องค่อยๆปั้นทีมกันไปนะ ซึ่งถ้าผู้เล่นใหม่มีเยอะนะครับมันจะดันลีกเราโดยอัตโนมัตินะคือคนข้างล่างเขาอาจจะยังเก่งไม่ทันเรานะครับเขาก็อาจจะเข้ามาแพ้เข้ามาอะไรนะ ID มันก็จะเริ่มดันลีกขึ้นไปเองโดยอัตโนมัตินะครับฉะนั้นบางคนเนี่ยยังไม่เคยขึ้นบางลีกเลยทำไมแบบเฮ้ยอยู่ดีๆขึ้นได้ในประมาณนี้ มันก็จะเป็นระบบของมันนะ ทีมมันเก่งก็ไปไกลแล้วนะครับ ID นี้ก็ ต้องค่อยๆปั้นกันต่อไปคืออย่างน้อยก็ยังมีเมลิโอดัสอะมันก็ยังช่วยทีมได้ดีนะครับโอ้โหได้ตัวใหม่มันเพิ่มโอกาสจริงๆนะเนี่ยโอ้โหแต่เพิ่มแบบนี้ก็โอเคนะ เอาไว้ใช้ buff คะแนนใน stage วิ่งได้นะแถมได้ตัว7ดาวนะครับก็ค่อยๆปั้นนะครับเป็น8ดาว ultra ก็จะได้ภารกิจนะครับกบดำมาอีก1ตัวอันนี้คือมองในแง่ดีนะอ่ะเดือนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นดวงของ ID 3 โดยตรงเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยผู้เข้าแข่งขันนะครับ TKrangers Tournament ก็อาจจะเหนื่อยกันนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวแซลลี่ผมปั้น max แน่นอนนะครับส่วนคนที่ยังเปิดไม่ได้ยังมีโอกาสนะครับจากกล่องของขวัญแซลลี่นะครับ กิจกรรมนี้จะไปจบวันที่ 29 ตอน 4 ทุ่มใช่ไหมวันนี้วันที่ 6 นะครับอ่ะตีไปวันที่ 7 แล้วกัน7ถึง29 นะครับ29ลบ7บวก1ได้ 23 วันนะครับทุกๆการเปิด 5 ครั้งเนี่ยจะได้ตั๋วการันตีมา 3 ใบใช่ไหมตีไปกลมๆแล้วกันว่าเปิดได้อีกสัก 4-5 ทีนะครับก็ 12 ใบถึง 15 ใบนะครับรวมจากตั๋วใน stage วิ่งเนี่ยอีก 10 กว่าใบนะแล้วก็กิจกรรมจากเพจทางการครับถ้าเกิดใครเล่นครบเนี่ยฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยจะยังเหลือตั๋วฟรีนะครับอีกสักประมาณ20 30 40 ใบนะแล้วแต่ว่าใครจะเล่นอะไรที่ตรงไหนบ้างครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะเปิดให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการครับตามที่บอกเลยนะเวลาเพิ่มโอกาสมาใหม่ๆเนี่ยโอกาสมันจะดีมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีกันหมดทุกคนไงคืออย่างเงี้ยเปิดเพียบเลยทีเดียวนะแต่ก็ได้มา1ตัวก็ยังถือว่าโอเคนะ ฉะนั้นเนี่ย ก็อยากเก็บนะครับก็เก็บได้นะครับเดือนหน้าก็บอกเลยนะครับว่ามีความน่าสนใจสูงนะครับถ้าตั๋วเปิดได้ Ranger แล้วเนี่ย Ruby เอาไว้เปิดเกียร์นะฉะนั้น ID รองของผมเดือนนี้เนี่ยจะเก็บหมดแล้วนะครับ Ruby ไม่ใช้แล้วนะครับก็จะใช้แค่ตั๋วกาชานะครับเอาไว้เปิด Ranger นะครับใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ